สืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตนะครับได้มีการนำหมายจับเข้าจับกุมหนึ่งในกลุ่มคนร้ายชายฉกรรจ์ที่ยิงถล่มกันในหมู่บ้านดังของอำเภอเมืองภูเก็ตหลังถูกบาดเจ็บนะครับเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลโดยเจ้าหน้าที่นะครับก็บอกว่าให้การปฏิเสธครับ ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตจังหวัดภูเก็ตครับพันตำรวจโททัพไทยลีลานนท์สารวัตรสืบสวนสภ.เมืองภูเก็ตครับพร้อมด้วยชุดสืบสวนเข้าแสดงหมายจับนะครับ ของศาลจังหวัดภูเก็ตลงวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเข้าจับกุมนายมะนูนนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีภูมิลำเนาก็เป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชขณะนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลนะครับ เนื่องจากว่าได้รับบาดเจ็บหลังจากถูกยิงเข้าที่ฝ่าเท้าด้านขวานะครับในหัวข้อ ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับมีอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันบุกรุกเคหสถานโดยมีอาวุธปืนนะครับหรือร่วมกันกระทำความผิดด้วยกันตั้งแต่สองคนขึ้นไปในเวลากลางคืนแล้วก็นำตัวนะครับส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองภูเก็ตโดยในชั้นจับกุมนะครับนายมนูนนะครับได้ให้การปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาครับ
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยึดของกลางที่ใช้ในการก่อเหตุไว้ตรวจสอบ ซึ่งสามีผู้เสียหายได้นำมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจคาดว่าเป็นรถของกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุจอดทิ้งไว้ ด้านพลตำรวจตรีเสริมพันธ์สิริคงผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดภูเก็ตได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนเร่งรัดสืบสวนสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆและติดตามจับกุมผู้กระทำความผิดทุกคนมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร่งด่วน เนื่องจากเป็นคดีอุกอาจสะเทือนขวัญต่อประชาชนโดยคาดว่าสามารถติดตามจับกุมคนร้ายทั้งหมดได้ในเร็วๆนี้ครับ